ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีเป็นของติ่งเกาหลีล็อตใหม่นะคะนี่เนาะประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะก็จะมีเป็นไอไลน์นะคะ ไอ คิว เจ เป็นหนึ่งหนึ่ง จี เนาะ Facebook นะคะชื่อ Beau_ shop นะคะแล้วก็ ไอ จี Beau_ shop Kpop นะคะประมาณนี้เลยนี่ค่าส่งนะคะรบสามสิบ อีเวนต์หกสิบนะคะรับโอนกสิกรก็มาเลทรับตู้บุญเติมด้วยนะคะมีเก็บปลายทางด้วยนะคะนี่เพิ่มมายี่สิบบาทเนาะจากค่าส่งปกตินะคะ สำหรับคนที่เก็บปลายทางนะคะก็สามารถระบุจำนวนสินค้าแล้วก็ส่งชื่อที่อยู่มาได้เลยนะคะประมาณนี้เลยอันนี้จะเป็นชื่อ ไอ จี นะคะชื่อ Beau_ shop Kpop เนาะ ฝาก follow ไอ จี ด้วยนะคะนี่นะจะเป็นประมาณนี้เลยจะลงรูปสินค้าใหม่พร้อมราคาหรือว่าเป็นรูปตัวอย่างคร่าวๆแบบนี้เนาะ นี่นะคะสำหรับคนที่ดูในคลิปไม่ชัดเจนนะคะสามารถดูใน ไอ จี ได้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะในคลิปที่แล้วนะคะเราได้แจกเป็นตัวกล่องสุ่มเนาะก็จะเป็นตัวกล่องสุ่มของติ่งนะคะอันนี้ก็จะมีรวมทุกๆอย่างเลยนะคะจะเป็นพวกของติ่งเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในคลิปนี้นะคะใครจะได้นะ นี่นะคะเดี๋ยวมาเริ่มดูกันนะว่าในคลิปนี้ใครจะได้นะคะ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นชื่อคนที่ได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นชื่อ channel ตามนี้เลยนะคะก็อย่าลืมมารับของด้วยเนาะอันนี้ก็แคปชื่อบัญชีช่องมาค่ะแล้วก็แคปคอมเมนต์นี้มานะ นี่นะคะมารับของได้ตามไอไลน์ของทางร้านเลยค่ะ นี่นะคะอย่าลืมมารับของด้วยนะส่วนในคลิปนี้นะคะเราก็แจกเป็นตัวกล่องสุ่มเหมือนกันนะคะจะเป็นกล่องสุ่มของติ่งนะคะนี่ก็จะรวมของติ่งอยู่ในกล่องสุ่มเลยนะจะคุ้มมากๆเลยนะคะรวมเยอะมากเลยนะ กติกานะคะง่ายๆเลยนะคะตามนี้เลยนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกด follow ใน ไอ จี นะคะคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะอะไรก็ได้นะคะที่ใต้คลิปนี้เลยเฉพาะคลิปนี้เลยนะคะอย่าลืมมาร่วมเล่นกันเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนมาร่วมเล่นด้วยเนาะประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแมสสีดำนะคะนี่นะตัวนี้นะคะข้างในแพ็คนะคะมีทั้งหมดห้าสิบแผ่นเนาะราคาแพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีห้าสิบแผ่นนะตัวนี้ นี่นะคะจะมีกล่องให้ด้วยนะตัวนี้ ส่วนแบบต่อมาค่ะนี่ก็จะเป็นตัวกล่องสุ่มนะคะนี่นะอันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่ม อันนี้ก็จะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะคะนี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนี่นะคะนี่จะเป็นตัวกล่องเนาะตัวอย่างนะคะข้างในนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ละกล่องอันนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่เราแกะมากล่องแรกเนาะอันนี้จะเป็นตัวอย่างของข้างในนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยก็คร่าวๆข้างในนะคะก็จะมีเป็นพวกการ์ดนะคะจะมีเป็นขวดน้ำแบบนี้นะอันนี้คือจะมีเป็นลายนะคะอันนี้เป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะแล้วก็จะมีพวกสติกเกอร์นะคะมีเป็นสมุดนะคะอะไรประมาณนี้เนาะเป็นสมุดรูปภาพนะคะ นี่นะแล้วก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะคะประมาณนี้เลยนะข้างในก็กล่องสุ่มจะเป็นอันนี้นะคะ นี่เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างนะคะกล่องนี้นะ ที่เราแกะมาให้ดูนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ละกล่องอันนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แบบต่อมาค่ะนี่ก็จะเป็นแว่นนะคะนี่นะตัวนี้เป็นแว่นกรองแสงนะคะตัวนี้ราคาหกสิบบาทเนาะก็จะมีเป็นกรอบเงินนะคะมีกรอบดำเนาะแล้วก็จะมีเป็นสีม่วงนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นแว่นกรอบหยดน้ำแบบนี้นะคะ นี่นะ จะเป็นประมาณนี้เลย มีสีชมพูอ่อนกับสีม่วงนะคะ ประมาณนี้นะ ราคา หกสิบ บาทค่ะ เป็นแว่นกรองแสงเนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ อันนี้นะคะ เป็นแพ็คนะคะ แพ็คหนึ่งมีสี่แผ่นเนาะ ราคาแพ็คละ ยี่สิบ บาทนะคะ นี่นะ จะเป็นลายแบ็คพิงค์แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ มีลายนี้นะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นลายการ์ตูนแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น บี ที เอส นะคะ อันนี้ก็จะเป็น แบ็คพิงค์ เนาะ นี่นะ มี ก็อตเซเว่น ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น แบ็คพิงค์ นะคะ นี่นะ แล้วก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็ราคาแพ็คละ ยี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็นี้นะคะ จะเป็นสติกเกอร์วอลเปเปอร์นะ ตัวนี้ก็ราคาแผ่นละ ยี่สิบ บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นลายแรกค่ะ นี่นะคะ จะมีเป็นลายนี้เนาะ เป็นลาย บี ที เอส Character นะคะ มีลายนี้นะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็มีเป็น แบ็คพิงค์ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แบ็คพิงค์ เนาะ ก็ เซเว่น ค่ะ บี ที เอส ค่ะ อันนี้ก็ บี ที เอส เหมือนกัน ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ก็ราคาแผ่นละ ยี่สิบ บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ นี่ก็จะเป็นกล่องสุ่มนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบไซส์มินิแบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้ก็ราคากล่องละ หกสิบ บาทนะคะ นี่นะ ข้างในก็จะมีของประมาณนี้เลยนะ อันนี้ของ ข้างในก็จะมีพวกปากกานะคะ พวงกุญแจแล้วก็การ์ดเนาะ ประมาณนี้เลย นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีกล่อง อันนี้คือจะมีสามลายนะ ก็จะมีลายแรกค่ะ เป็นลายนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีลายนี้ค่ะ ลายนี้นะ ก็คือมันจะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรเนาะ นี่ก็คือจะเป็นแบบรวมนะคะ นี่นะคะ แต่ตัวกล่องจะไม่เหมือนกันนะคะ ราคา หกสิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะ เป็นโลโม่ขนาดใหญ่นะคะ นี่นะ เป็นโลโม่การ์ดเนาะ ตัวนี้นะคะ มาไม่เยอะนะ ราคากล่องละ ห้าสิบ บาทนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายแรกค่ะ ลายนี้ นี่นะ จะมีไม่เยอะนะคะ ลายแรกค่ะ อันนี้ก็จะมี แบ็คพิงค์ มีเป็น ก็อตเซเว่น นะคะ อันนี้ก็จะเป็น บี ที เอส ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น บี ที เอส เหมือนกันนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่เนาะ ก็ราคา ห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นดาบพิฆาตอสูรนะคะ นี่นะ จะมีสองแบบประมาณนี้เลย แล้วก็อันนี้จะมีเป็น แบ็คพิงค์ นะคะ อันนี้ราคา ห้าสิบ บาทนะ จะเป็นการ์ดนะคะ นี่นะคะ ข้างในคือได้เยอะเหมือนกันนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบคล้ายโลโม่เลยนะ แต่จะเป็นการ์ดประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะ อันนี้นะคะ ลักษณะก็จะคล้ายๆการ์ดเลเซอร์นะคะ นี่นะ จะเป็นประมาณนี้เลย ตัวนี้นะคะ เป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์การเรียนนะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น บี ที เอส นะคะ มีเป็นลายนี้นะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ น่ารักมากเลยนะ เป็น บี ที เอส Character นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นกล่องสุ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มแบบนี้เลย นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะก็จะมีเป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะคะจะมีเป็นลายการ์ตูนเรื่องนี้นะคะเป็นอนิเมะเรื่องนี้เลยแล้วก็จะมีเป็นแบ็คพิงนะคะ นี่นะมีสามลายนะคะ ราคากล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะนี่นะ ก็นี่นะคะจะเป็นลายเพิ่มเติมแบบประมาณนี้เลยเนาะก็ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะนี่นะ แบบต่อมาค่ะนี่ก็จะเป็นสมุดนะคะนี่นะเป็นสมุดเล่มเล็กแบบนี้เลยนะคะขนาดประมาณนี้เลยนี่นะประมาณเท่ามือเลยนะคะตัวนี้ข้างในก็ลายจะสวยมากเลยนะคะ นี่นะมีทั้งลายแล้วก็จะมีเป็นแบบว่าการ์ตูนแบบนี้ด้วยเนาะน่ารักมากเลยนะคะจะมีสีตามนี้เลย นี่นะหน้าปกก็จะมีเป็นสีม่วงสีเหลืองแบบนี้เนาะมีสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะ นี่นะข้างในก็สวยมากเลยนะ นี่เนาะก็ราคาเล่มละยี่สิบห้าบาทนะคะตัวนี้นะเป็นสมุดเล่มเล็กค่ะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นพวงกุญแจนะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจดาบพิฆาตอสูรนะคะจะเป็นตัวนี้เลย น่ารักมากเลยนะตัวนี้มีสองลายค่ะตัวนี้ราคายี่สิบห้าบาทนะ เอาไปห้อยกระเป๋าได้เนาะแล้วก็แบบต่อมาค่ะนี้ก็จะเป็นไพ่นะคะ นี่นะ นี่นะคะจะเป็นไพ่แบบนี้เลยนะเป็นของ ก็อตเซเว่น ค่ะราคาห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น อูโน่นะ เป็น อูโน่ ของ บี ที เอส นะคะตัวนี้ราคาหกสิบบาทนะคะ แบบต่อมาอันนี้ก็จะเป็น ตัวไฮไลท์นะคะราคากล่องละเจ็ดสิบบาทนะตัวนี้จะมีสองมีสองด้านนะคะก็จะมีเป็นหัว แบบเมจิกแบบนี้นะคะแล้วก็นี่นะคะแล้วก็หัวตรงนี้นะคะจะเป็นด้านไฮไลท์เนาะประมาณนี้เลยอันนี้ก็ราคากล่องละเจ็ดสิบบาทค่ะมีสีตามนี้เลยนะ นี่นะคะ จะเป็นสีแบบนี้นะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นปากกานะคะมีสีตามนี้เลย ตัวนี้ก็ราคากล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะนี่นะตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะอันนี้ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดสิบแท่งนะคะนี่นะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเป็นปากกาสีเนาะ นี่นะคะแล้วก็แบบต่อมาเลยอันนี้จะเป็นปากกานะคะ ราคาราคากล่องนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะนี่นะจะเป็นปากกาลบได้แบบนี้เลยนะคะ ข้างในคือมันจะเป็น ลายแบบนี้เลยนะคะจะสวยมากๆเลยนะ นี่นะคะแนะนำเลยตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะนี่ก็คือจะเป็นหัวปากกาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็นี้ก็จะเป็นตุ่นนะคะนี่สามารถลบได้ค่ะ นี่นะข้างในนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนสมุดเล่มเล็กนะคะ นี่นะเป็นพวงกุญแจแบบนี้เลยเนาะ หรือว่าจะเป็นสมุดก็ได้นะคะนี่นะลายสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะตัวนี้ก็ราคาแท่งละ ตัวนี้ก็ราคากล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะนี่นะจะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะข้างในก็จะคละลายไปให้เนาะ แบบต่อมาค่ะนี่ก็จะเป็นกล่องดินสอนะคะนี่นะข้างในก็จะเป็นชั้นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะตัวนี้จะมีสองชั้นนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคากล่องละ สี่สิบ บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีลายแรกค่ะเป็นลายนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ มีลายนี้นะคะ ราคากล่องละ สี่สิบ บาทนะ แบบต่อมานี้จะเป็นกระเป๋านะคะ จะใส่อุปกรณ์การเรียนหรือว่าจะใส่เป็นพวกเครื่องสำอางหรือใส่อะไรก็ได้นะคะ นี่นะ จะใส่ได้เยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็ราคา ราคาใบละ แปดสิบ บาทนะคะ นี่นะ ข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นหนังนะคะ แล้วก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะ เป็นสีตาม character เลย ตัวนี้ก็จะมีเป็นจองกุกนะคะ เป็นชูก้าค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นจินนะคะ นี่นะ จิมินค่ะ วีนะคะ แล้วก็แรปมอนนะคะ ตามนี้เลย อันนี้ราคาใบละ แปดสิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเซตนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นแม็กนะคะ แล้วก็เป็นลูกแม็ก มีเป็น liquid ด้วยนะ ตัวนี้เซตละ ห้าสิบ บาทค่ะ จะมีเป็นสีเขียวมิ้นท์ มีเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีชมพูแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ราคา ห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็แบบนี้นะคะ จะเป็น liquid นะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็ราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ ก็นี่นะคะ จะเป็นลายแบบนี้เนาะ นี่นะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทนะ ตัวนี้ได้ทั้งหมด สี่ อันเลยนะคะ คุ้มมากเลยนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็น liquid แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็ราคาอันละ สามสิบ บาทค่ะ จะมีเป็นสีชมพู มีเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็สีเขียวแบบนี้ค่ะ อันละ สามสิบ บาทนะคะ แบบต่อมานี้ก็จะเป็นโพสต์อิทนะคะ นี่นะ สามารถตั้งโต๊ะได้ด้วยนะคะ นี่นะ จะมีเป็นขาตั้งนะคะ ไว้สำหรับตั้งโต๊ะเนาะ ก็จะมีเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีแดงแบบนี้เนาะ ตัวนี้ก็ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ จะคุ้มมากๆเลยนะ นี่นะคะ ได้หลายแผ่นเลยนะตัวนี้ สี่สิบห้า บาทค่ะ แบบต่อมานี้ก็จะเป็นปากกานะคะ นี่นะ เป็นปากกา บี ที เอส แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เนาะ สามารถดึงรูปออกมาได้แบบนี้เลย นี่นะคะ ราคาแท่งละ สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นโปสเตอร์นะคะ นี่นะ เป็นโปสเตอร์ เอช ดี แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ขนาดประมาณเท่าคนนะคะ นี่นะ แล้วก็สามารถกันน้ำได้ด้วยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ภาพจะชัดมากเลยนะ แล้วก็นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็ราคา ราคา เก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น บี ที เอส นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็น Blackpink แบบนี้เลยค่ะ นี่นะ ภาพสวยมากเลยนะคะ ขนาดเท่าคนเลย คุ้มมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ราคา เก้าสิบ บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ นี่ก็จะเป็นแฟ้มนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นซิปสีทองแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้จะหนามากเลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะคะ จะเป็นแฟ้มเลยนะ นี่นะคะ ใบใหญ่นะคะ ใส่ของได้เยอะเนาะ ตัวนี้ก็จะมีลายแรกค่ะ จะเป็นลายนี้นะ เป็น บี ที เอส Character ลายนี้ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีเป็นลายนี้นะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ประมาณนี้เลย หนึ่งร้อย บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็นสมุดนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายดาบพิฆาตอสูรเนาะ นี่นะคะ เป็นใยบะแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะมีลายแรกค่ะ ลายที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมุดจดบันทึกเนาะ ประมาณนี้เลย อันนี้ราคาเล่มละ สามสิบห้า บาทค่ะ แบบต่อมานะ อันนี้ก็จะเป็นสมุดเหมือนกัน อันนี้จะเป็นลาย บี ที เอส นะคะ เป็น บี ที เอส Character ค่ะ นี่นะ ข้างในก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ นี่นะคะ ข้างหน้าก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ นี่นะ ประมาณนี้เลยค่ะ เป็นแบบเล่มใหญ่นะคะ ตัวนี้ สามสิบห้า บาทนะคะ นี่นะ เป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตารางจดบันทึกนะคะ นี่นะ ประจำสัปดาห์เนาะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็จะมีลายแรกค่ะ จะเป็นลายนี้เลยนะ ได้เยอะมากเลยนะ ตัวนี้ราคา หกสิบ บาทนะคะ นี่นะ จดได้เยอะมากเลย ก็จะมีลายแรกเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็มีเป็นลายนี้นะ ลายนี้นะคะ ลายนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย หกสิบ บาทเนาะ แล้วก็แบบต่อมานี้จะเป็นโพสต์อิทนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีสีแล้วก็ลายตามนี้เลยค่ะ ข้างในจะมีแบบนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ แบบจะคล้ายๆกันนะคะ นี่เนาะ แต่คนละลายนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะมีเป็นลายแรกค่ะ ลายที่สอง ที่สามนะคะ แล้วก็ลายที่สี่ค่ะ นี่นะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็ราคา สามสิบห้า บาทค่ะ แบบต่อมา อันนี้ก็จะเป็น เป็นกระดาษโน้ตนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมีลายแรกค่ะ เป็นลายนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็ราคา สามสิบห้า บาทเหมือนกัน แบบต่อมานะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ นี่นะ ราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ ลายแรกก็จะเป็นลายนี้ค่ะ ข้างในมี สามสิบหก แผ่นหรือว่า สามโหลเนาะ อันนี้ก็ตัวอย่างคร่าวๆจะเป็นแบบนี้นะคะ ได้เยอะมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะ นี่นะคะ จะมีเป็น Blackpink ด้วย มีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น บี ที เอส นะคะ ตัวนี้ก็ราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ มีเป็นยายบะด้วยนะคะ นี่นะจะเป็นลายนี้ค่ะ สี่สิบห้า บาทเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็ราคา สี่สิบห้า บาทเหมือนกัน อันนี้จะมี สิบสอง แผ่นนะคะ นี่นะ ก็จะมีเป็นยายบะ มีเป็น บี ที เอส เอ็กโซ ค่ะ Blackpink นะ แล้วก็เป็นยายบะลายนี้นะคะ เป็นแบบมังงะเนาะ ตัวนี้ก็ราคา สี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะคะ แบบต่อมานี้จะเป็น Deco Tape นะคะ ตัวนี้มีเป็น บี ที เอส นะคะ มีเป็นลายนี้นะ แล้วก็ลายนี้นะคะ จะมีเป็น V ด้วยนะ ประมาณนี้เลย สามสิบห้า บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นโปสการ์ดนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแบบ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น Stray Kids นะคะ มีเป็น เอ็กซ์ วัน นะ Blackpink นะคะ วันวันนะคะ แล้วก็นี้มีเป็นยายบะนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็น บี ที เอส นะคะ น่ารักมากเลยนะ แล้วก็มีเป็น เอ็กโซ นะคะ เป็น ทไวซ์ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบ็คเอ่อ อันนี้เป็น บี ที เอส นะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ เป็นแบบหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นแบบราคาโปรโมชั่นเนาะ ส่วนแบบต่อมานี้จะเป็น fan card นะคะ ตัวนี้ก็อันนี้จะมีเป็นลายนายใบลายนะคะ มีเป็นปรมาจารย์แบบมังงะเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็น แบ็คพิงค์ นะคะ ที เอ็กซ์ ที ค่ะ อันนี้จะเป็น teaser นะคะ เอ็กโซ นะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็น ก็อต เซเว่น นะคะ นี่นะ มีเป็นไบวินนะคะ แล้วก็เป็น บี ที เอส นะคะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็ราคา หกสิบ บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ นี้ก็จะเป็นโปสเตอร์นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ เป็นแบบหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ข้างในมีแปดแผ่นและไม่ซ้ำกันนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นแบบแบ็คพิงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็น บี ที เอส นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็น ยายบะนะคะ นี่นะ จะเป็นลายนี้เลย แล้วก็มีเป็น ก็อต เซเว่น ค่ะ แบ็คพิงนะ อันนี้จะเป็นจีซูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรเซ่นะ เป็นลิซ่าค่ะ เป็น ที เอ็กซ์ ที นะ บี ที เอส ค่ะ J-Hope นะคะ แล้วก็นี้เป็นชูก้านะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นจีมินด้วยนะ ตัวนี้ก็ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ มีแปดแผ่นและไม่ซ้ำกันนะคะ เป็นแบบหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ อันนี้นะคะ แบบต่อมานะคะ นี่ก็จะเป็นโลโม่นะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะราคา ห้าสิบ บาทนะคะ นี่นะ จะมีตามนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็น แบบใหม่นี้ก็จะมีเป็นยายบะนะคะ นี่นะ จะเป็นลายนี้เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะคะ คร่าวๆนะ นี่นะคะ นี่จะเป็นแบบใหม่เนาะ แล้วก็นี่นะคะ จะมีเป็น ก็อต เซเว่น นะคะ มีเป็น บี ที เอส นะคะ แล้วก็ แบ็คพิงค์ นะคะ พวกนี้จะมีเป็นเดี่ยวด้วยนะคะ นี่นะ ตาม member สมาชิกในวงเลยนะคะ ประมาณนี้เลยก็จะมีวันวันนะคะ อันนี้จะเป็นวง teaser อันนี้ก็เป็น เซเว่นทีน นะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นปรมาจารย์นะคะ จะมีเป็นเสี่ยวจ้านแล้วก็ลารวมค่ะ มีเป็นไบวิน มีเป็นทไวนะคะ Stray Kids นะคะ เอ็กซ์ วัน เนาะ Astro นะคะ Easy นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Leverage ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็ราคากล่องละ ห้าสิบ บาทนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ตามไอไลน์ของทางร้านเลยนะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook ไอ จี ประมาณนี้ได้เลยนะคะ ก็นะคะ อย่าลืมชวนเพื่อนๆนะคะ มาร่วมเล่นตามกิจกรรมกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า